กราบสวัสดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Pang Ping เราไปพูดพร่ำเพลงเราไปดูร้านค้า กันก่อน กูว่าเมื่อวานกู ก็ได้อยู่ เมื่อวานนี้มี Iron Phantom มานะฮะ ไอตัวที่เป็น เหมือนอวกาศขาวๆอ่ะขาวๆฟ้าๆเป็น Phantom มาเข้าร้านค้า ซึ่งถือว่าดี แต่วันนี้คือช่วยมาก ไม่รู้เลยกูจะไปต่อยังไง แต่ที่แน่ทุกคนดูตรงหูผม นี่ผมเคลมได้คืนแล้ว เพราะฉะนั้นจะเล่นโหดล้านเท่าเอาไปกดแรงตอนนี้ก็ยังหายจาก ผมไม่ได้ตรวจนะไม่ได้ตรวจ แต่อาการน่าจะเป็นโควิดแหละนะในจากคลิปก่อนที่เราลงไปเนี่ยตอนนั้นยังไม่เป็นนะยังแบบดูปกติอยู่ตอนนี้กูผิดปกติแล้วว่า มันเป็นแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยผมคิดว่าตอนเนี้ยมันหายดีขึ้นทุกอย่างเหลือแค่แบบว่า <coughs> คันคอแล้วก็มีไอนิดหน่อย
Match found.
แล้วก็เพลียๆเล็กน้อยก็คือไม่ค่อยมีแรงนะแต่ก็ขยับอะไรได้แบบ ดูดีหน่อยอะไรเงี้ยมันก็พอมีอยู่บ้างเล่นตัวเลยดีด่านนี้ ขออนุญาต เล่นเป็นนิดโอ้โหเทโจเอาไปแล้วเหรอ แม่งเงยกูไม่อยากเล่นตัวบุกว่ะสโมกก็ได้นะ ตัวนี้จะเล่นง่ายสามเหลี่ยมเพื่อก็จะเอาบุก เอาไปแล้วสายฟ้าไปแล้วกูสโมก โคบแล้วกัน
All the time in the world.
สโมกลมสโมกเร็วเป็นตดก็เถอะแต่ก็ได้อยู่ เนาะถึงแม้จะสโมกเร็วเป็นตดแต่ก็ได้อยู่นะโหหูฟังแม่งโคตรดีอ่ะ เสียงแบบดังฟังชัดอ่ะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้ <laughs> ไม่มีแรงขับเลยเจ็บคอคลิปนี้ก็อาจจะมาแบบซ้อมๆนะถ้าเกิดเราไม่อัดมันก็ไม่มีคลิปลงถูกไหมล่ะ อย่างนึงคือตอนแต่คุณจะได้ขึ้นแพทอ่ะคือกูอยากไปเล่นเกมอื่นมากเลยแต่ว่าคุณดูไม่ ดู
Hello team.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello, hello.
Yeah, hello, hello.
<laughs>
Oh my gosh, there's so many type of voice.
อะไร มีการทักทายกันละฮัลโหลทีม
I will drop to check.
ฮะไอ วิน
Give me, give me.
โอเคโอเคเอาไปแล้ว
Bring them down.
เชี่ยกูลืมซื้อ skill เพื่อน
I will molly backside.
Okay.
เราลืมซื้อ skill เพื่อน
I can flash.
โอเคโอเค
One, two.
two three
No peeking. Mark one. Bring them down.
ไปเลยไปเลยหลัง
Right here.
โอ้โหเช็ดตัว เยอะเกิน กระสุนหมด
Player
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งมาแต่ละตัวนี่เอาสักกูเกือบตายเลยเออ ผมจะไม่ใส่ซับไทยแปลให้ทุกคนแบบนั่งฟังแล้วก็นั่งดูกันเองเลยว่าเขาพูดภาษาอะไรกันบ้าง จะได้เรียนรู้แล้วเอาไปใช้นะดูหนู บางคำกูฟังไม่ออกเลยแต่ก็พอเดาๆได้อยู่เออ <coughs> กูคอยเป็นแนวหน้าให้ เดี๋ยวนะ โอ้โหเสียงชัดเลย
Thôi.
ปืนดีด้วยนั่นน่ะ
Missile deployed.
เฮเว่น
Enemy spotted B.
Launching missile.
Dropping smokes.
ปึ๊บ
Have one of these.
I got the spike. Enemy spotted. B.
โอ้ เออเออ
Spike planted.
One enemy remaining. Flawless.
เฮ้ยเมื่อกี้นี่แม่งยิง <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์เออคนเราก็ต้องมีคอนเทนต์มีสีสันกันหน่อยโอ้โถเอ้ยมันจะแบบอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีสีสันกันหน่อย
I'm do that again.
Don't
I'm do that shit again.
ฮะอะไรนะ
Don't buy bonus round, man.
Let's we want the ramen.
เสียงเจ็ตกระโดด เจ็ตเป่าลมเสียงเจ็ตเป่าลม โอ้ โห โดนกูแต่ไม่โดนเพื่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยคนตั้งเยอะตั้งแยะเดินผ่านยิงกู สวยจัด
Hey, we rotate.
Oh, what the fuck? Two.
<laughs>
Redundant.
มีอารมณ์เสียนิดหน่อย
Away.
Blind is dead. Launching sword. Still in sight. Thorns activated. Rip is there.
Spike planted.
Last player standing.
โห มึงจะควักอะไรบ่อยๆมึงควักมีดควักปืนมึงเยอะสักอย่างเถอะนะ มึงคือถือปืนมึงจะควักทำห่าเลยเรามีด <laughs> ไม่ควักมีดควักนู่นควักนี่ควักเป็น กระเป๋าเลยฮะ ไปก่อนเลย ครับพี่
We can double pick.
อ่ะดับเบิลพิก
One.
Good hit. Dropping a smoke.
Nice.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนกู
All missiles away.
Where are you? Dropping a smoke.
Reloading.
Reloading.
Hey, we can rotate. Yeah. Come back, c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 ome back. Don't need go.
บอกให้ rotate ไปตามเพื่อนหน่อย Yes sir Captain อาจจะดักกูอยู่นะกูยังไม่รีบไปหรอก เดี๋ยวเราจะมกปิดตรงนี้ดีกว่า
Chu guy in B.
Bring them down.
ไป
No peeking. I'll find you. Bring them down.
30 seconds left.
ลงจัด
What the fuck wrong with me?
Bye. Bye. No peeking.
One enemy remaining.
เออวู้ฮู้กูเกรงตั้งนาน
You don't get
ไม่จะโผล่มาตอนไหนไม่รู้ตัวกูเกรงตั้งนานโถ Now we are
I check one up and can you ultimate?
ภาษาอะไรวะ
What? Okay.
You check out.
Okay.
I'll demolish their
I will check dog first.
Launching missile.
My dog.
Enemy spotted A. Reloading.
My ultimate's
Come, come.
จะไปแล้วบอก
Drone.
Dropping smoke. Find you.
Locating target.
Bring them down.
One suppressed.
Thorns are alive.
โอ้เชี่ยอันตรายอันตรายอันตราย
Spike planted.
Missile deployed.
One right there.
One flank, one flank.
Bueno.
One lady.
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย แม่งมันจะโผล่ทางไหนสักทางเฮ้ย
You got to jail.
ไม่มีทางให้เข้าเลย
There.
ให้แบบให้ยืนรอยิงอะไรเลย เออ สวย โอ้โห จะมาบอกว่าให้คนหนึ่งอะไปแดชอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะน่าจะตรงมิดเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่มันบอก one people ก็คือหนึ่งคน
Take it, I will go watch.
อ๋อกด Ash โอเค เฮ้ย หมาหอน น่ากลัวจังเงียบมากเงียบมาก
Reloading.
เงียบมากเงียบมากเงียบมาก มีการวาง
Cypher in A. Go, go. Hey, hey.
One flank. You got phantom.
เฮ้ย ใครตีลั่นมันจะตีลั่นทำไมเหรอ เออเขาเดินมายิ้มแย้มพี่จีมดิ
Blinding cracked. Blinding.
Last player standing. Spike down mid. Last player standing.
Don't need to use the this problem.
กูเกลียดมึงอีบีดมึงฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกูล้างแค้นมึงแน่มึงหลายรอบแล้วมึง headshot กูหลายรอบแล้วมึงชอบ jump scare กูหลายรอบแล้วมึงก็ชอบยิงกูร่วงทุกครั้งเลยนะคือคนอื่นไม่ยิงร่วงนะยิงกูร่วงเขาก็เดินกันอยู่มึงก็ยิงจะยิงกูอีกแต่มึงเนี่ยมันเป็นอะไรกับกูมันเนี่ยฮะอคติกับกูกูไปฆ่าพ่อมึงหรือไงเนี่ยพายมึงต้อ
Me again.
Spike down B.
Nice one.
Reloading.
Nice. We can go.
Drop in a smoke. I'll find you.
Spike drop.
No peeking. I got the spike. Take hold.
Push, push, push here. Have a or is have a cipher.
30 seconds left.
Oh, nice.
Right here. Bring them down. Spike planted.
Oh.
One enemy remaining.
I shot somebody.
Last one, arch, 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 arch.
I can't use that. Drop in a smoke.
Nice. I'm so choked. Sorry, team. I'm so choked.
Yeah, it's okay, it's okay, it's okay.
คลิปนี้จะเต็มไปด้วยคนสื่อสารกัน
Hold A to cast the flank.
Drop bomb there.
Get out of my way.
คลิปนี้จะเต็มไปด้วยคนสื่อสารกัน
Club go B.
จะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่
They push.
700
Back, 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 back. Why you don't?
Spike down B.
เจ็ดโลเจ็ดโล
Grenade is live.
Just hold me, hold me, hold me, hold me. I will cover.
Launching missile.
Last player standing.
เจ็ดมันโหดจังวะ
Ah be abi.
สวย สวย โอ้ nice
Right here.
อ๋อแม่งเมื่อกี้จอไม่ขึ้นเลยก็ไม่รู้
I'm low, I'm low, I'm help me.
Refreshing.
Oh yeah.
Wait, wait. Okay.
Tidy.
Nightmare take them.
Dropping smokes. That's
Go inside.
Thorns activated. We'll catch them. One enemy remaining.
Right here.
One here.
Enemy.
I'm ding him. I'm ding Cypher in back. Slow, slow. He low, he low.
Long.
อ๋อ
Now this.
สวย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 
Reloading.
แม่ง
Again, we play this so good, man.
Lower, you can watch in right there.
People in mid can put the mid down and hold in mid to use the ulti. That is so good plan, good way to win.
โหแม่งกัปตันจัดอะพอทีมโหดจัดอะ
They will push. Hey, careful. Wait.
Sorry, not sorry.
โอ้โห ลูกซอง
Back like I never left. Stay.
Hey, one.
Right here. That's three.
Nice one.
Refreshing.
One enemy remaining.
Dropping smokes.
City babe.
Right here. Here.
กูไม่เคยได้ใช้ skill นี้เลย
Come here, come here, come here. I will stay.
กู skill อะไรวะเนี่ย
Last round.
Again, to go in B, to give me.
แล้วมึงซื้อปืนมาทำห่าอะไรเยอะแยะ
2B, I play 2B.
You will push.
Yeah, 2B to mid. I will hold in here. They can push. I have so much doable.
Oh yeah! Monster on the loose!
Push B.
Oh,
Hey,
one more, one more, one more mid.
One enemy remaining.
Four in the dark.
Hey, play together, play together.
Where are you? Bring them down.
Go in. I will stay, I will stay.
He had ultimate. The spy right there.
I will come in. Give me.
Spike planted.
But I mean, maybe I'm good. I'm good.
Right here.
Yeah, double pick. Heaven. Nice.
Nice.
Please, please. Hold your applause until the end.
Switching sides.
Remember, no one wants to die out here. But you don't always get what you want.
นี่ขนาดเป็นไข้นะครับเนี่ย
Get out of my way.
กระโดด
Double pick. Double pick. Okay.
All missiles away.
No peeking. Grenade danger.
<laughs>
Hey, someone looking mid.
Reload.
Pew pew. Reloading.
โอ้
Push 'em back.
You can stay one here and one here to double pick.
They're stepping on us.
It's so easy, man. I will help.
ซาบิ
Drop
เฮ้ยโปรแกรมอัดกูมันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรอีกแล้วแม่งขึ้นหน้าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
How many people in there?
โอ้โหโอ้พ่อมึงเหอะ
All missiles away.
One enemy remaining.
Separate.
Yeah, no.
Ammunition.
I'll find you. Mark one.
สวย overtime อีกอะน่ะอีกอะ overtime อีกอะมันก็ไปซะอีกอะกูถึงเกลียดไงแม่ง overtime ตลอดอะเวลาเล่นเกมเนี้ยกูไม่เคยจะแบบไปเร็วๆจบเร็ว
Again.
Someone go mid, the looking right there. Hey, you can looking right there, look.
ๆโอเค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 
I'm droning city.
See with me.
I look heaven.
One enemy remaining.
Nice one. Nice one. Pushing.
Reloading. I can't use that. There.
Behind the bomb.
Flawless.
สวยเมาส์หลอนเมื่อกี้เดินขึ้น
Spike down B.
Executed.
Spy.
Spike planted.
One enemy remaining. Last player.
สวย
I don't know. Let's get information. 1 minute.
โอ้โห
Oh, one. See ya. You have a ball to check.
Drop in a smoke.
One play inside.
Refreshing.
Last player standing.
เฮ้ย
One enemy remaining.
Main.
เอามันเอามันเอามัน
Run. Empty.
This is bullshit.
Don't put over, don't put.
Down you go.
This one.
Obsolete. Rip and tear.
Can't go away.
I just only have a.
Go away, go away, go away.
Dropping smoke.
Z Cypher in B.
โอ้ยเฮียพอกูจะยิงมึงได้มึงก็ยิงกูได้เนาะ
Play time. Don't put, play time, play.
สวย เอาดิโอ้ยโอ้ยใจเย็น
Enemy remaining.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Yes.
เออ Again, again, you can do it.
Adios.
One enemy remaining.
That's three. My ultimate is ready.
เฮ้ย
Oh my.
Oh my god.
Oh, empty.
No. <laughs> เอาอีกแล้ววนกลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ย ตัดคลิปนานอีกแล้วเนี่ยกู
I'm going. Oh shit.
Room low.
Oh fuck. Sorry.
In a smoke. Still in sight. Right here.
Ammunition.
Planted.
Drone going out.
One enemy remaining.
Nice. That's what I know.
ไปแล้วไปแล้ว
Good team.
Let me be, let me be, let me be.
Okay.
Let me I.
Switching
Let me I. Let.
Just wait. I will call. I will call. See here, see here. Come here to see. I will call. Just wait. Just wait. Don't pick. Don't pick.
One B.
Don't worry, Yoru can teleport. A.
I don't know.
I want of these.
Planted.
Spike planted.
I'll find you. We'll catch them. No peeking.
Cutting their vision.
Right here.
Still in sight.
Ah be abi.
Oh, at A link, A link, A link. Nice, we win, we win. Nice. Nice, guys.
Yeah, GG GG. Thank you, thank you, thank you.
Defenders win. That's one way of getting what you want.
Good team, good team. GG, you guys.
<laughs> Yeah. Good team, good team. โอ้โหเลือก MVP 29กับ23พอดีตายท้ายๆเยอะเลย <laughs> โอ้บวก32ก็ได้อยู่เออโตคืนได้โตคืนได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยที่รับชมจนจบนะครับนานชี้หายเลย นะตัดนานอีกแล้วโอเค บ๊ายบาย